เผ็ดไหม นี่ดูนะ
แต่มันยังจี๊ดอันนี้อยู่เลย
หรอ
จี๊ดอันนี้
โอ๊ยเจ็บ
อันนี้เผ็ดสุดเผ็ดลองชิมดู
อืม
อืม
ลาบปลาดุก
อืม
อะไร
เผ็ดไม่กล้ากินเลย
ลองกิน
กินนิดเดียวหนูก็อย่ากินเยอะสิ
นิดเดียว พี่ยังกินได้
ผักอันนี้ก็เอาอันก้านอันนี้มันออกแล้วก็กินได้เลยนะ
เหมือนองุ่น
แต่มันไม่ใช่องุ่น
เป็นผัก
มันเป็นผัก
แต่แต่มันเหมือนองุ่นแต่มันไม่ใช่องุ่น
หมดแล้วถั่วฝักยาวแม่นะ กินดี
เพชร เพชรเริ่มอยากเล่นแล้ว
ๆกินดีๆอย่าเล่นลูก กินข้าวนี่เร็วมันจะเย็นหมดแล้วนะข้าวนะกินให้ข้าวหมดนี่แล้วก็พอแล้ว แบ่งพี่พลอยด้วย
อ้าวร้อน ลองกินอันนี้ดูเพชร เร็วพี่หายไปแล้วเนี่ย
ส้มตำสี่เม็ดพี่ยังกิน
นิดเดียวอย่ากินเยอะสิหนูกินผงผงมัน
ไม่ได้เลย
เออ
นี่นิดเดียวนี่ผงผงมันนี่นี่แค่นี้นี่เอาชิมดู อืม
อ่ะ
ยังไม่ได้รู้รสชาติเลยยัดข้าวเข้าไปแล้ว
ดูนะ
อร่อยไหม
อร่อย
แต่ เผ็ด
<laughs> จิ้มน้ำจิ้มนี่
บอก
มันจะได้ไม่เผ็ดจิ้มน้ำจิ้มเลย
บอกแล้วว่าเผ็ดแต่ให้ลองชิมดูว่ามันเผ็ดขนาดไหน
เผ็ดนิดเดียวเนี่ยมันก็หายกินข้าวกินอะไรเข้าไปก็หายอืม
หนูหายแล้ว อืมจนหายแล้วกิน
ไม่มีไม่มีแล้วแป๊บเดียว ไม่ได้กินอะไรเลย
<laughs> พอเผ็ดงำเข้าปากเลยข้าวอ่ะ
อืม ทั้งหมูทั้งข้าว
เอ้ยไม่ไม่เคยใช้สิ่งนี้
อะไรนะ
เคยใช้สิ่งนี้นะ
อะไรนะ
ไม่เคยเห็นเพชรหน้าเผ็ดขนาด
อืม
ถ้าเผ็ดเผ็ดนะเผ็ดเผ็ดถ้าเผ็ดเผ็ดมากเพชรจะทำหน้าตายังไง ทำไมเป็นแบบนั้น ขอลองกินอีกรอบ
หืม
นิดเดียว
กินเยอะข้าวนะ